อ่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ครับผม
สวัสดีครับ
ชื่อเรื่องว่า Replay ย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่ต้องรีบพูดก่อนเลยเพราะว่า
ให้เรารักใหม่ เดี๋ยวลืม
เดี๋ยวลืม โอเค Replay นะครับย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่
ใช่ครับ ก็เป็นซีรีส์ชุดครับผมมีทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันนะครับก็
ครับผม
แต่ละเรื่องก็มีความรสชาติที่แตกต่างกันไป อันนี้ก็คือปอนด์ภูวินนะครับก็จะเป็นนักบินครับผมเต-นิวก็จะเป็นคุณหมอครับผมส่วนจอร์จกับกวินก็จะเป็นนักแข่งรถครับผม
อือฮึ ใช่แต่เรื่องราวโดยสังเขปมันเกิดจากการว่า
GP Motor สังเขปนะ
สังเขปนะฮะเกิดจากการที่เรามีแก๊งกัน3 คนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
อืม
นี
ปาวาน่นะ
เป็น feel แก๊ง elite
อ่า แล้วคนรวย
ไม่ elite ครับลูกคนรวยลูกคนรวย
ลูกคนรวย
คนรวยว่ะ
ไฮโซแล้วกันไฮโซ
แต่นี่เขาก็รวยเหมือนกันแต่เราเป็นแก๊งที่เหมือนโตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นแก๊งพี่น้องแล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำอาชีพอย่างที่บอกก็อันนี้เป็นนักบินใช่ไหมครับผมก็เป็นหมอแล้วก็
ไฮโซ
จอร์จก็ไปเป็นนักแข่งรถแล้วต่างคนก็ต่างไปเจอสถานการณ์ของตัวเองเป็นเรื่องความแบบ
อืม
ความพังพินาศบางอย่างในชีวิตมาแล้วก็ความฉิบหายแล้วก็มาเจอกันปุ๊บ
ความ ความฉิบหาย อืม
ครับผม
ตัดสินใจย้อนเวลากันกลับไป
ก็เพื่อไปแก้ปัญหาของแต่ละคนครับอืม
ใช่ครับ
ซึ่งเรื่องของแต่ละคู่ก็จะเป็นแต่ละช่องกันด้วย
ใช่
ครับผมอย่างของพวกเราสองคนก็จะเป็นสืบสวนสอบสวนด
ใช่
ซึ่งส่วนใช่ครับดราม่า
ราม่านิดนึง
อ่ามี
นิดนึง
ของพี่จะเป็น
ก็จะเป็นแนวแบบความรักมีโรแมนติกหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ
อ่า
แอคชั่นนิด
แอคชั่น
ซิ่ง
นึงครับ
แอคชั่นอะไรเงี้ย
ซิ่งแข่งรถครับผม
ใช่
ใช้ความไว
กลิ่นน้ำมันเครื่อง
อ่า
เออ
เรากินมันเครื่อง
อันนี้กลิ่นยา
ครับผม
กินยา
อันนี้โอเค
กลิ่นยา อันนี้กลิ่นเครื่องบินกลิ่นอากาศ
กินอากาศกินน้ำฟ้าใช่โอโซน
โอโซนกลิ่นโอโซน
กลิ่นโอโซน
โอโซน
เออ
ใช่ครับ
กินเครื่องบินกินเครื่องบิน
อยากรู้ว่าเขาดูจากอะไรแต่ละคู่ที่แบบได้เลือกใน part อาชีพอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเลือก
น่าจะความเหมาะสมครับ เพราะว่าตอนแรกเตกับนิวก็อยากจะเป็นนักแข่งครับผม
อ่าแต่
แต่ว่า
แต่ว่า
ว่า
เขาเรียกเรา
เราจะบิดยังไง
รูปพรรณสันฐานนะเนอะเราอาจจะไม่ได้เหมาะ
ครับใช่
คือหมายถึงว่าหมายถึงว่า
ก็คือ
figure เราอาจจะ
อ่า
คืออันนี้เขา born to be นิดนึงเรื่องความเป็นแบบนักแข่ง
ใช่คือชื่อเรื่องก็เทพเจ้าเจเจอ่ะคิดว่าเทพเจ้าเตได้ปะก็คือมันก็
ไม่ได้
ยังไม่เข้าอ่ะอาจจะยังอาจจะยัง
ไม่ใช่ คือให้ผมไปทำเป็นหมอมันก็อาจจะสรีระร่างกายเป็นคนมือสั่นก็อาจจะไม่เหมาะ
อ่า อ่า
อ่
คือจับปุ๊บ
เรื่อง
า
แต่ตัวคนไข้อาจจะบุบไปเลยอ่ะเพราะเราตัวใหญ่
คำศัพท์อะไร ก็อาจจะแบบ ทำให้คนไข้เจ็บกว่าเดิมได้
ใช่ครับ
อ่า
แล้วนอกเหนืออาชีพผมรู้สึกว่าก็คือ character ของแต่ละคนด้วยแหละ
character ใช่
อ่า
ครับผมที่ทำให้แบบแต่ละคนมารับบทพวกนี้
แต่พอนึกออกใช่ไหมครับหมายถึงว่าสองคนนี้เป็นนักบินอะไรก็เนอะ
อ่า
นึกออกสิเขาให้ดู pilot กันแล้วเมื่อกี้
ใช่หมายถึงว่าแบบดูเหมาะอะไรเงี้ยเนอะ
ดูเหมาะ
โอเค
กวิน
ครับผม ครับพี่เต
อยากฟังเสียงกวิน
อ๋ออยากฟังเสียงผมนะครับก็
กวินในเรื่องคือเป็นนักแข่งที่เป็นแบบมือโปรใช่ปะ
อันเนี้ยเขาคือ
คู่แข่งกันคู่แข่ง
ก็คือเก่งทั้งคู่ครับแต่ว่า
เขาเป็นแชมป์
ทั้งคู่แข่งกัน
เขา ผมเก่งกว่าเขาตลอด
โมซุยใครชนะนะ
เพราะผมเป็นแชมป์ตลอด
โอเค
เอา
ก็พอเสียแชมป์เนี่ย
แต่ว่าคือ
เอา
ก็เลยอยากไปย้อนเวลาเนี่ย
เรา เสียแชมป์ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือปัญหาที่อยากย้อนเวลาคือเรื่องนี้ส่วนสองคู่นี้ก็เป็นอันนี้เป็นเรื่องแบบ
อันนี้คือ
โดนยัดเงิน
มันโดนใส่ร้าย
โดนยัดเงินเข้าไปใน suitcase ครับ
โดนยัดเงินเข้ามาใน suitcase yes
ผม
อืม
คือโดยปกติเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศเขาจะห้ามพกเงินเกินแบบ
อ่าจำนวน
set limit อยู่ซึ่งอันนี้เกินครับผมก็เลยต้องไปสอบสวนว่าใครเป็นคนยัดเงิน
ไม่เกิน สอบถามว่าใครเป็นคนทำใช่ครับ
อืมเป็นปัญหาของคนรวยอีกคือ
ใช่
ใช่
พกเงินเยอะเกิน
พอโดนแล้วเหมือนแบบ เหมือนไม่โอเคโดนจับอะไรเงี้ยก็เลยไปเจอกับเพื่อนๆเนี่ยแหละที่มีพี่สงกรานต์กับพี่เจเจก็
อ่า
พี่สงกรานต์
เลยต้องย้อนกลับ อดีตนะเพื่อไปแก้ไข
ใช่ครับ
หมอปะ
ใช่
ของผมก็คือทำคนไข้ตุยก็เลยอยากจะย้อนเวลากลับไปอะไรเงี้ย
วาน
อ่
ใช่ครับ
ใช่
า เหมือนเป็นแนวใหม่ที่แบบค่ายไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันเนาะเรื่องนี้
ไม่
ใช่ครับคือมันครบรสเนาะเรียกว่าครบรสดีกว่า
จริงๆก็มี ใช่ใช่
เพราะ
เคยมีซีรีส์ชุดแต่ว่ามันก็คนละแนวกันนะเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบ
อืม
feel แบบย้อนเวลาด้วยแฟนตาซีด้วยแล้ว
เวลาใช่
อีกอย่าง
ก็มีความ comedy
ก็จะเป็นเหมือนตัวซีรีส์ที่เป็นวัยทำงานขึ้นมาเพราะว่าส่วนใหญ่ GMMTV ก็จะ
เออใช่มีความโตขึ้นใช่ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรั้วมหาลัยอะไรแบบนี้ครับ
ยังได้อยู่นะครับ
อืม
อันนี้เป็นคิวของหมดเวลาแล้วเหรอครับ
หรือถ้าพูดถึงแบบซีรีส์ชุดของบ้านเราซะส่วนใหญ่มันจะเป็น
เราต้องลงแล้วใช่ไหม
อ่า
แบบหนึ่งเรื่องที่มันไปด้วยกันเนาะแต่อันนี้
ค่ะ
อ่าฮะ
ครับ
มันคือ3คู่3เส้นเรื่อง
สาม
สาม
แล้วก็ 3
เส้นเรื่อง
สไตล์
ช่องที่มันไม่เหมือนกันด้วย
ใช่
ใช่
ในหนึ่งชุดนะครับ
แต่มันดันมีจุดลิงก์จุดเดียวกันที่เราไม่เหตุการณ์ที่มาย้อนเวลาไปด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ครับ
ใช่
อ่าใช่ครับ
แล้วต่างคนต่างย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องของตัวเองอะไรเงี้ย
ใช่ครับดังนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นการดำเนินเรื่องที่ว่าเรียกว่าไปด้วยกันหมดซะทีเดียวแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีเรื่องของตัวเอง
ใช่ ใช่ครับ
แต่ละคนเหมือนไม่เคยอยู่ในเฟรมเดียวกันแบบนี้เลยเนาะใครเคย
ผมเคยร่วมงานกับพี่จอร์จ
อ่า
ใช่เรื่องโคตรเหงาเราสองคน
อ่า
ครับผม
จริงๆเราอยู่ใกล้กันมากครับ
ผมโคตรเคยร่วมงานกับจอร์จเลยครับ <laughs> ผมเคยเริ่ม Three Free ครับเรื่องด้วยกันมาก่อน
เออ อ่า
ครับ
หลายเรื่อง
เราก็เคยร่วมงานกันมาเหมือน
กับกวินก็เคยทำงาน
ผมเคยต่อยกับกวินด้วยใช่
อ่า
เป็นซีนแรกของผมเลยครับ
โดนกวินต่อยใช่ไหม
ไม่
หรือว่าไปต่อยกวินเฮ้ย
ใครต่อยใครอ่ะ
เฮ้ย
พี่เต้ต่อยกวินเหรอ
นี่ต่อยกวิน
ผมต่อยเอ้ยผมต่อยคุณไม่ใช่เหรอ
เออ
เออใช่ใช่
เฮ้ยนี่
ใครต่อยใคร
ซีนแรกเลยซีนแรกเลย
เออใช่ใช่ใช่กวินต่อยผมใช่
แต่ต้อง
ก็จะมีปอนเนี่ยแหละที่
เป็นครั้งแรก
ใช่
ใช่เพราะนี่ก็ไม่เคยร่วมงานกับพี่เตพี่นิวกับพี่จอร์จเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่กวิน
อ่า เออ
ส่วนของผมก็ไม่เคยร่วมกับพี่จอยกวินแต่ว่าเคยเล่นสกากำลังเล่นสกาเลตกับพี่เต
ก็
อ่า
แล้วก็เคยเล่นเป็นน้องพี่นิวครับผมใน
ฮะ คอมเมนต์เหรอ
วาไปเฟกปะ
ไม่ใช่ใน
วาย
วาบ
หมอ
เฟกครับ
วาบเออเออ
ว่าเอฟเฟกต์
เป็นยังไงคิดว่าเคมีเราหกคนจะเป็นยังไงคะ
อ๋อ
น่าสนใจ
พอแบบ เออน่าสนใจยังไงสำหรับพวกเราอ่ะ
น่าสนใจ
เพราะว่าอยากร่วมงานกับพี่นิวมานานแล้วครับผม
เย
อ่าไม่เขามีเคมีบางอย่างของปอนกับนิวนะ
้
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
ใช่
ได้
ใช่
ใช่
เลยคุณทีถ้าคุณซื้อบริษัทไปแล้วผมยังไงผมก็ทำงานกับคุณได้
เฮ้ยเลิศเลยล่ะ
เออเลิศเลยล่ะเธอ
จัดให้เลย
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคืออย่างถ้าใครเห็นใน trailer ก็จะมีปอนเรียกพี่เตว่า
อะไรวะ
คือปอนไม่ยอมพูดประโยคนั้นสักทีครับคือในเรื่องมันต้องเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากใช่ไหมครับเป็นรุ่นพี่น้องก็แบบ
มึง ยังไงแล้วพี่มึง
คือเขาให้พูดว่า ไอ้เฮียพี่สง ใช่ไหม
<laughs> บอกว่าไอพี่สงแบบไอสงมึงทำอะไรวะอะไรเงี้ยแบบไม่เรียกพี่
เออ ไอพี่สงไอพี่สงมึงทำไอพี่แต่มีมึงด้วยอย่างเงี้ยปอนก็แบบเหมือนแบบ
อ่า ไม่กล้าเหรอ
ยัง ยังไม่แบบยังไม่ชินปากอะไรเงี้ยแต่
ก็น่าจะมีอะไรน่าสนใจให้ได้ดู
นิดนึงอีกนิดนึง
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
แต่ก็อาจจะเป็นเรื่องของหลังกล้องที่เราต้องทำให้ปอนกล้าทำขึ้นมาครับ
ครับ
ก็ทำตัวให้มันน่าด่านิดนึง
อ่า
อ๋อ
อ่ะแล้วอยากรู้คุณจอร์จกวินคุณเจอกับ extrovert ทั้งหลาย มันจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจอยู่แล้วครับเพราะว่าเหมือนจริงๆเราก็อยู่ใน circle เดียวกันมีคุยกันบ้างแต่ว่าด้วยว่าทุกคนเนี่ยทำงานแล้วก็งานเยอะกันมากๆก็เลยได้ไม่ได้มีโอกาสได้
อ่า
hang out กันเท่าไหร่แต่พอตอนที่เราไปถ่าย
อ่า
pilot ก็รู้สึกว่าคลิกมากแล้วก็วางแผนกันไปแล้วว่าเราจะไป hang out กันไปเรียน แบบไปเรียนรู้
ปรับเคมีปรับเคมีครับ
อะไรหลาย ๆ อย่างด้วยกัน
ครับผม
ไม่ยากครับ
ก็มีเวลาเยอะอยู่ครับที่แบบ
อืม
แล้วได้อะไรใหม่ๆด้วยเพราะอย่างเช่นแบบวัน
ทำงานด้วยกัน
pilot เนี่ยอย่างพี่กวินก็พกกีตาร์มา
อ่าอ่าอ่า
อือฮึ
กลองก็เดี๋ยวแบบเดี๋ยวน่าจะมีอะไรสนุกสนุกทำด้วยกันตอนที่ระหว่างถ่ายทำครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอพกเปียโนมาด้วยแล้วกันนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่
<laughs>
โอ้โห
พี่ช่วยผมขนด้วยนะ
น่าจะยากเลย
แต่รู้ความท้าทายของแต่ละคนอ่ะสำหรับเรื่องเนี้ยคืออะไร
ความท้าทาย
ผมจำได้ว่าตอนถ่าย pilot ใน part ของพวกเราคือพวกเราไม่มีความรู้ในการกดพวกแบบ พวกอุปกรณ์การบินเลย
ในแต่ละอาชีพเป็นวิชาชีพ
ใช
ใช่ครับ
อะไรเงี้ย
ค่รับ
ใช่
ครับผม
กัปตันก็จะมีความยากคือยังไงบ้างนะเหมือนมันดูเทคอ่า
เขาจะมีศัพท์เฉพาะกับเทคนิควิธี
หลาย ๆ อย่างที่เราอาจจะไม่ใช่คนในสายก็ไม่คุ้นชิน
ใช่
เช่นเดียวกันเราก็เป็นหมออย่างเราไม่ได้เป็นหมอแท้เราเป็นหมอเทียมอยู่ใช่มันก็อาจจะแบบมีความแบบห่างอยู่นิดนึงแต่จริงๆเราก็
อืม อือฮึ
ใช่
แบบเรียนสายวิทย์มาเราก็พอเข้าใจบ้างแต่ว่าหมายถึงว่า
ใช่ใช่
อ่า
เราไม่ได้ทำงานทุกวันไม่ได้อยู่ตรงนั้นทุกวันมันอาจจะแบบห่างไกลตัวไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็จะมีเรื่องเขาเรียกว่าอะไรหลายอย่างที่มันต้องทำให้
ให้มันถูกต้องแล้วมันก็ส่ง
ดูคนเชื่อจริงๆว่าเป็นหมออะไรเงี้ยหมายถึงว่า
อืม
องค์ความรู้ภูมิอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
ใส่แว่นก็เชื่อแล้วนะ
เหรอครับ
ใช่
ไม่นี่ไงครับเดี๋ยวเรา
เชื่อว่าเป็นหมอ
เว้น
เชื่อว่าสายตาสั้น
ไว้ประมาณ 6 ปีก่อนถ่ายทำให้พี่เตกับพี่นิวไปเรียน
ใช่ครับเดี๋ยวไปเรียน
ใช่ครับ
หมอให้จบก่อนครับผม
ไปต่อเฉพาะทาง
6 ปี
ใช่ครับก็ค่อยมาถ่ายกันตอนปีที่ 7
แต่สอบ แต่อาจจะสอบเทียบก็ยื่นได้อาจจะเหลือ5
อ่า
ปี
อ่
ใช่
ก็ซีรีส์นี้ก็อีก5
า
ปีนะครับ
ครับผม
ใช่ครับเดี๋ยวเจอกันนะ
ส่วนของจอร์จกวินอันนี้ยากสุดเลยนะเอาจริง
แล้วกวินจะเรียนขับรถกี่ปีคะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวต้องคุยกับน้องโอมนะครับเพราะว่าน้องโอมเนี่ยเขาก็ไปเพิ่งไปแข่งมา
อ่า โอมก็เพิ่งคว้าที่2 มาใช่ไหม GP Motor
ใช่ ก็เดี๋ยวให้ไปดูให้ลองทำเอ้ยไม่ได้มันเล่นไม่น่ารักอีก
แล้วก็
อ่า
เนี่ยก็เดี๋ยวจอร์จกับกวินก็เตรีย
เดี๋ยวไปเรียนน้องโอม
มซื้อนี่แหละครับ
เดี๋ยวเพิ่งคิดมุกออกแล้วมันไม่น่ารักขอโทษครับ
ซื้อมอไซค์ยัง ซื้อมอไซค์มาหัดยัง
ซื้อมอเตอร์ไซค์ยัง
โอ้ย
ซื้อมาแล้วเหรอ
ซื้อมอไซค์เลยเหรอ
ใช่ก็เดี๋ยว12 12 นะครับเดี๋ยวจอร์จ
ซื้อสนามเลยดิ
คือ
จะซื้อมอไซค์กดมอไซค์มา
ผมซื้อคันเล็กๆมา
คือมอไซค์ก็ราคาหนึ่งนะแต่
ได้ไหม
อ่า
เสื้อก็เป็นแสนเหมือนกัน
เสื้อเกือบแสนนะครับ
เสื้อชุดของมอไซค์ก็เป็นแสน
ก็ทุกเราทั้งสามก็ต้องไปศึกษาวิชาอาชีพของแต่ละคนครับ
อืมอืม
อีกอย่างที่ยากเลยที่ผมรู้สึกว่าตอนถ่ายก็คือ
ใช่
ไม่ขำ
อ๋อ
เพราะมันมีบางจังหวะ
อ๋อการเข้าซีนร่วมกันแล้วไม่ขำ
ที่
อ๋อ แล้วมันมีคนเส้นตื้นอยู่ครับ
มันมีคน
อ่า
คือนี่กับนี่
คือเอาจะไป <laughs> กำลังจะบอกไม่ต้องบอกว่าใคร
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ไม่ทัน
เขารู้ตัวเขารู้ตัว
คือใครบ้างนะมีคนก็แค่สองคนป่ะ
จริงๆแค่สองคน
ไอ้ดูด
เออเพราะภูวินก็ไม่ค่อยเนอะ
ไม่ค่อยคุยไม่ค่อย
นิวก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยครับ
อ่า
จอร์จคือเออก็ไม่ค่อย
ผมซีเรียสตลอดเวลา
โอ้โห
ใช่เราตั้งใจทำงานครับเราไม่
คือจะมีเตกับปอนเนี่ยคือแบบหลุดขำกันอะ
เวลาเจออะไรโดนเส้นนิดนึงก็ขำนะเช่นแบบเวลาพี่นิวแบบพูดลิ้นพันนี้
<laughs> เราตั้งใจทำงานครับไม่ขำไม่ขำ
ครับ
คือตอนถ่าย
<laughs>
trailer คือเราเห็นภาพแล้วว่าถ้าออกกองจริงจะเป็นยังไง
สนุกครับสนุก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
สนุกครับ สนุกแน่นอน
จริงๆคือเราอาจจะแบบบางคนไม่ได้ทำงานด้วยกันแต่ว่าคุ้นชินแล้วก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะว่าเราเจอด้วยกันบ่อยๆครับในตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม
ครับผม
อืม
แต่ part ความรักจะไม่มีแบบอลวนแบบโยงเส้นอะไรไม่มีเนาะแยกกันนะ
อ๋อไม่ครับผมเดี๋ยว
เพื่อนกันครับ
อ๋อไม่ครับคือ
ผิดผีครับเดี๋ยวผิดผี
จริงๆแล้ว3เรื่องมันก็คือ3เรื่องของแต่ละคู่ครับผมแต่ว่าอยู่ในจักรวาลเดียวกัน
ของตัวละคู่
อืม
ใช่เรื่องครับ
คือลำพังเรื่องที่ตัวเองต้องกลับไปแก้มัน
ครับผม
ก็เยอะอยู่แล้วอย่า
วุ่นวายมากแล้ว
ก็เยอะอยู่
ให้ <laughs>
ใช่
แล้วความของใครของมันก็เยอะอยู่แล้ว
อย่าให้มีคน อย่าให้มีเส้นเรื่องมาซ้อนอื่นเลยครับ
ใช่ครับ ครับผม
ครับ
อ่ะ ปีหน้าเปิดกล้อง
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เป็นต้นไป
เป็นต้น
2026 เป็นต้นไป
อ่
ใช่
ครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันครับผม
าอ่ะ
ใช่
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวตัวแทนก็ได้ค่ะฝากละกันติดตามเรื่องนี้
อุ๊ยผม ขออนุญาตเดี๋ยวนะผมฝากติดตามเรื่องนี้นะครับผม Replay ย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่นะครับผมก็ใช่ไหมวะไม่ใช่
อืม
ย้อนรักใหม่ให้เก่าลง
เหรอครับ
เรารักเก่าให้เรารักใหม่
ย้อนรักใหม่ให้เก่า ย้อนรักเหมาอะไรวะ
บอกเขาจำได้
ย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่ถูกแล้วฉันถูกแล้ว
เออ ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
หนึ่งสอง
Replay ฝากด้วยนะครับ Replay นะครับผมย้อนรักเก่าให้เรารักใหม่นะครับผมก็เรื่องนี้ครับเป็นซีรีส์ชุดนะครับมี3
ครับผม
part ด้วยกันนะครับ part นักบินนะครับผมปอนด์ภูวินครับ
เรื่องราวฮะ
part คุณหมอครับเต-นิวครับและ part นักซิ่งนะครับเป็นจอยกับกวินนะครับผมแล้วก็ขอฝากอย่างหนึ่งครับผมพอดีเป็นตัวแทนคนหาดใหญ่นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับช่วงนี้ครับน้ำท่วมทุกคนลำบากจริง
ครับผม ครับ อ๋อเออ
ท่วมครับ
ครับผม
นะครับก็ใครที่แบบ ช่วยเหลือใครได้ยังไงนะครับผมก็ช่วยกันเต็มที่นะครับผมก็ตอนนี้คือทุกคนลำบากมากจริงๆนะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับนิดนึงครับขอบคุณครับ
อืม ครับ ฝากด้วยเขาเป็นเรื่องใหญ่จริงๆตอนนี้ครับ
จริงครับผม
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ